เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ร่วมบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ วัดตันติการาม อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส โดยกัลยาณมิตรกฤษณาจุลาสินนท์และกัลยาณมิตรอภิชาติจุลาสินนท์เป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนก็ได้น้อมถวายผ้าไตรและบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ โดยในวันนี้นอกจากคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย จะได้น้อมถวายกฐินแล้วค่ะ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ก็ได้พร้อมใจกันมาร่วมบุญทอดกฐินเป็นจำนวนมาก ซึ่งเมื่อชาวพุทธได้รวมตัวกันสร้างบุญใหญ่เป็นจำนวนมาก ก็เรียกได้ว่าเป็นกฐินสามัคคีรวมใจชาวพุทธ สร้างสามัคคีให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาค่ะ ส่วนที่วัดกลางท่าข้ามจังหวัดสิงห์บุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ได้ร่วมพิธีถวายกฐินทั่วไทย 5,000 วัด เพื่อน้อมบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธัมมชโยค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ด้วยความปลื้มปิติ พร้อมทั้งน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ค่ะก็ได้กล่าวคำพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกฐิน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมและปัจจัยกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ซึ่งบรรยากาศค่ะก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจที่ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ และยังได้ร่วมกันรักษาประเพณีอันดีงามของชาวพุทธในพิธีทอดกฐินให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไปอีกนานแสนนานค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับที่วัดบ่อว่าอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ก็ได้ร่วมพิธีทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด เพื่อบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ค่ะก็ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีทอดกฐินจนล้นศาลาวัดค่ะ จากนั้นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ที่ได้สืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วค่ะ ยังเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นการช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ